เนี่ยสองคันใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ครับ
นี่ครับสองคันนี่แหละครับ
สวัสดี FC ครับ วันนี้พามาลุยป่า
แกก็ไม่ แกก็ไม่มาย้าย
ดูรถเฮียบ เอ้ย ไม่ใช่รถเฮียบ เจ ซี บี ตักหน้าขุดหลังครับ โอ้มันใช้งานได้ไหม ขายเป็นเศษเหล็ก อืม โอ้รถรถนี่ อึ๊บ อืม นี่ครับ จะได้เป็นซากครับ หน้าคุณหลัง ถ้าเป็น เป็นแบบพับ มีทั้งหมดสองคันครับ คันละ เดี๋ยวราคาผมพิมพ์ไปครับ ราคาถูกๆครับไม่ถึงแสนหรอก FC ขายแบบถูกๆไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเก็บถ่ายรูปเก็บข้อมูลไว้ให้ รถโม่ปูนก็มีนะ เดนาแพ็ก เดนาแพ็กรุ่นแรกๆครับ โอ้ หนาบึกเลย อืม หนาบึกเลยนะ สาม เอ สามศูนย์ ดีนะสามสิบตันหรือเปล่า รุ่นนี้ครับ รถโม่ปูนก็มีครับ พาไปดูในเพจก่อน ยางยังดีอยู่ ปั๊มแฝด ปั๊มก็มีซึมไปปลายตรงนู้นหน่อยหนึ่ง ปั๊มช่วย นี่น่าจะสามล้อครับ นี่น่าสามล้อ รถโม่ โอ้ เอส โอ เจ็ด ดี ขี่โม่ครับ อืม ผมลองเช็คให้ครับว่าขายหรือเปล่ารถโม่นะ สภาพยังดีอยู่นะครับนี่ยางเต็มหมดเลย แต่ไม่รู้น่าจะยกเลิก ใช้น่าจะเอารถใหม่ครับโมปูนนี้ยังดีอยู่ มีผุแค่ตรง ไอ้นี้นิดหน่อยครับ นี่เป็นฟูโซ่ เอ็มหกหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย อืมไม่เห็นครับ สภาพก็ พอได้นะยางเต็มหมดครับแต่ยางหลังไม่ค่อยสวยครับ โม่นี้ก็ยังดีอยู่ นี่ก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ยูดีครับ สิบล้อ โอ้รุ่นไหนนี่ มีเครื่องปั่นนี่ด้วยปั่นไฮดรอลิก โอ้ เครื่องเบลอเลยครับ โอเค FC เดี๋ยว ใครสนใจคันไหนก็ทักไลน์ผมมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บรูปภาพเบื้องต้นให้ มีหมดเลยนี่เดี๋ยวผมเก็บภาพ เบื้องต้นให้อยากดูคันไหนอะไรยังไงก็ทักหาไลน์ผมได้ครับที่เบอร์คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้พามาลุยป่าดูรถเฉยๆประมาณนี้ อืม เดินเพกเดินเพก ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ